เฮ้ย จะไปไหน
เปล่า
เงินน่ะ เมื่อไหร่จะจ่าย วันนี้กูไม่ใจดีด้วยนะเว้ย เอาเงินมา
ฉันฉันฉันยังไม่มีอ่ะ แต่เดี๋ยวฉันรีบหามาคืนเลยนะ
ไม่รู้แหละ เย็นเนี้ย มึงต้องหาเงินมาจ่ายกูทั้งหมดเข้าใจปะ
เย็นนี้เหรอ แล้วฉันจะไปหามาจากไหนทันน่ะ
กูไม่สนใจเว้ย ทำไงก็ได้เอาเงินมาจ่ายกู เข้าใจปะ
หนูหลงกับพี่ค่ะ ช่วยหนูตามหาพี่หน่อยได้ไหมคะ
พี่ตามหาแทบแย่ นี่แกจะพาน้องฉันไปไหนอะ หรือว่า แกจะพาน้องฉันไปเป็นขอทานเหรอ
แล้วคุณเป็นใครคะ
ก็เป็นพี่สาวเด็กไงฉันจะแจ้งตำรวจว่าแกลักพาตัวน้องสาวฉัน
คนนี้ใช่พี่สาวจริงๆไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทีหลังถ้าพาเด็กที่คนพลุกพล่านแบบนี้ ก็ดูแลเด็กดีๆหน่อยนะคะ
ไม่ต้องทำมาเป็นสอนฉันหรอกแกลักพาตัวน้องสาวฉันคิดว่าฉันจะปล่อยไปง่ายๆหรอ ถ้าฉันไม่มาเห็นเขาแล้วก็
นี่คุณ ฉันช่วยน้องคุณไว้นะ
ช่วยเหรอ อย่ามาแซงเป็นคนดีหน่อยเลย
นี่มันเรื่องอะไรกันอะ
ก็ผู้หญิงคนนี้นะสิพี่จะพาปันปันไปไหนก็ไม่รู้ ฉันมาเห็นเข้าพอดีอะ
พี่เหรอ
อ๋อนี่มัน นี่ กูไม่คิดเลยนะ ว่ามึงจะใช้วิธีสกปรกแบบเนี้ย แล้วถ้าน้องสาวกูเป็นอะไรไปแล้วก็ กูไม่ปล่อยมึงไว้แน่
อย่าทำร้ายพี่เขา พี่เขาช่วยหนูไว้จริงๆค่ะ
อ้าว ทำไมหนูไปอยู่นี่ล่ะครับ พี่เป็นเพื่อนกับพี่หนูไงจำพี่ได้ไหม ปะ เดี๋ยวพี่พาไปหาพี่นะครับ
เดี๋ยว
เอ้าคุณ ผมจะพาเด็กไปหาพี่ แล้วคุณมายุ่งอะไรด้วยเนี่ย
ก็คุณบอกว่าคุณรู้จักพี่เด็ก แล้วเด็กชื่ออะไร
เพื่อนผมมันมีน้องสาวตั้งหลายคน ผมจะจำชื่อได้ไงอะ
งั้นพ่อแม่เด็กชื่ออะไรคะ คุณรู้จักไหม
เพื่อนผมมันไม่เคยพูดถึงครอบครัวหรอกนะ ผมจำชื่อไม่ได้หรอกคุณ
ถ้างั้นเพื่อนคุณชื่ออะไร อย่าบอกนะว่าคุณจำชื่อเพื่อนคุณไม่ได้
นี่คุณจะมาเซาซีอะไรกันนักหนาเนี่ย แค่ให้เด็กมากับผมอ่ะก็จบแล้ว ไปกับพี่ไหมครับ พี่มีขนมให้ด้วยนะ
เดี๋ยว ถ้าคุณไม่ตอบคำถามฉัน ฉันก็ไม่ปล่อยเด็กไปกับคุณหรอก
โหเว้ย
แล้วหนูหลงกับพี่หนูที่ไหนคะ
ไม่รู้ค่ะ รู้อีกทีหนูก็หาไม่เจอแล้วค่ะ
เอองั้น เดี๋ยวพี่พาหนูไปหาพี่นะคะ
ค่ะ
แป๊บนึงนะ
คุณช่วยน้องสาวผมจริงเหรอ
ก็ใช่นะสิ ฉันก็พยายามอธิบายแล้วนี่ไง ถึงฉันจำเป็นต้องใช้เงินแค่ไหนอ่ะ ฉันก็ไม่พรากเด็กมาจากครอบครัวแบบนี้หรอกนะ เด็กอ่ะยังมีอนาคตอีกไกล ถ้าพวกคุณพาเด็กมาที่คนพลุกพล่านแบบนี้ ก็ดูแลเด็กให้มันดีๆหน่อย แล้วก็สอนเด็กด้วยว่าอย่าไปไหนมาไหนคนแปลกหน้า แล้วยิ่งคนที่ล่อด้วยขนมเนี่ย มันยิ่งอันตราย
เออ ฉันขอโทษนะที่เข้าใจคุณผิดอ่ะ
ทั้งเนื้อทั้งตัวฉันเหลืออยู่แค่นี้แหละ วันนี้ฉันคงหาเงินมาคืนคุณไม่ทันหรอก แต่ฉันจะรีบหามาคืนให้เลยนะ
ไอ้เงินก้อนเนี้ยคุณเก็บไว้เถอะ แล้วก็หนี้ทั้งหมดอะผมยกให้แล้วกัน ถ้าน้องสาวผมเป็นอะไรไปอะมันก็ทดแทนชีวิตน้องสาวผมไม่ได้หรอก ไป